ส่วนข่าวต่อไปอยากให้หาให้เจอรีบช่วยสองย่าหลานด่วนเลยนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่าสุดเนี่ยนางงามคนดังน้องชาลอตเพิ่งโดนไป 4 ล้านใช่ไหม
ใช่
คดีนี้ก็เกือบ 4 ล้านคุณผู้ชมคะน้องเนี่ยอายุ 17 ปี ไปถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่าไปพัวพันกับคดี ให้โอนเงินไปให้ น้องเนี่ยไปเอาเงินเก็บปู่ย่าเอามาใส่บัญชีแล้วโอนไปให้คนร้ายอ่ะกว่า3,400,000 บาท
โอ้โห
โอนจนหมดตัว
หนูเอ้ย
นางอภัยอายุ 56 ปี กับหลานชายอายุ 17 ปีนะคะ มาขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าว ยายบอกเงินเก็บทั้งชีวิตเลยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกจากหลานเอาไปจนหมดไม่เหลืออะไรแล้ว นางอภัยเล่าว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาหลานชาย อ้างตัวเป็นตำรวจเป็น DSI ด้วยนะ
ครับ
บอกว่าเป็นร้อยตำรวจเอกประภัสสรนะคะ แล้วก็บอกว่าหลานชายเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีอาญาจะต้องถูกจับกุมให้โอนเงินไปตรวจสอบหลานชายก็ตกใจคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง เพราะว่าอีกฝ่ายรู้ชื่อ รู้หมายเลขบัตรประชาชนหมดเลยนะคะพอเชื่อ
แล้วรู้ข้อมูลเราได้ยังไง
นั่นน่ะสิทีนี้พอเชื่อใช่ไหมขั้นตอนต่อไปไม่ต้องเดา add ไลน์
Add ไลน์อีกแล้ว
add ไลน์แล้ว add ไลน์แล้ว
มุกเดิมๆ
มุกเดิมแล้วก็มุกเดิมต่อคืออะไรมีการโอนสายให้ดูน่าเชื่อถือไปคุยกับตำรวจอีกนายหนึ่งนายที่สองอ้างชื่อร้อยตำรวจเอกบุญมีบอกอยู่สภ.เมืองนครราชสีมา
ผมไปฟังข่าวของพี่ชาลอตมาเขาบอก
บอกว่าเนี่ย มีคดีนะ
50,000ใช่ไหมครับแบบเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ขัดสนอันนั้นก็เหมือนกันครับก็คือ
แล้วก็ต้องแสดงหนังสืออายัดบัญชีห้ามแพร่งพรายข้อมูลนี้ให้กับใครแม้แต่ตำรวจในพื้นที่ให้น้องโอนเงินมาตรวจสอบนะคะหลานชายทำยังไงคะก็ไปเอาแอปธนาคารของคุณย่าโอนเงินย่าเข้าบัญชีตัวเองแล้วโอนเงินจากบัญชีตัวเองไปให้คนร้ายอีกทีหนึ่ง
เดียวกันเลยครับ
โอ้โห
ทั้งหมดที่พูดมาหลายคนอาจจะคิดว่าหลายวันหรือเปล่าโอนเงินเนี่ยปรากฏว่าเด็กบอกว่าคุยกับคนร้ายแบบไม่ยอมวางสายเลยนะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นตีซะว่า 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงคุยกับคนร้ายแล้วโอนเงินไป 12 ครั้งจาก 4 บัญชี รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะ 3,412,642 บาท
โอ้โห
นี่ค่ะพอโอนไปจนหมดตัว
ครับ
คนร้ายบอกยังไม่พอ ไปชวนให้ขายบ้านขายที่แล้วหาเงินโอนมาอีกนะคะโอ้โหพอมันไปถึงขั้นนั้นน่ะเด็กก็เริ่มเอะใจแล้วนะคะก็เลยไม่ยอมทำตามนะคะผ่านมาจนถึงวันนี้ผู้เสียหายก็คือน้องอายุ 17 ปีคนนี้นะคอตกเลยลูกนะกับคุณย่าก็ยกมือไหว้เลยน้ำตาคลออยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับคนร้ายให้ได้นะคะยิ่งย่าอยากได้เงินคืนมากแม้ความหวังเนี่ยมันจะริบหรี่ก็ตามนะคะเอ้าฟังเสียงหลานชายหน่อยนะคะ
ผมไปฟังข่าวของพี่ชาลอตมาเขาบอก50,000ใช่ไหมครับแบบเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ขัดสนอันนั้นก็เหมือนกันครับก็คือ เดียวกันเลยครับ
พูดแบบเดียวกันเลย
ใช่ครับ
เราอยากจะให้ตำรวจมาช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็
ให้ติดตาม
ให้ติดตามครับให้ถึงที่สุดไม่รู้จะได้ไหมก็ทำใจไว้แล้วครับก็ ผมก็ผิดพลาดไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูกอ๋อเห็นใจมากๆเลยร้องไห้เลยอ่ะผิดพลาดไปแล้ว
ครับ ไม่จริงๆก็อยากให้ดูข่าวเยอะๆนะเพราะว่าอันนี้ก็มุกเดิมๆเราก็เตือนกันบ่อยๆนะ
เข้าใจ ใช่ ทีนี้น้องเขาบอกว่าเขาตกใจมากเลยคือความเป็นเด็กอ่ะ17 ปีเยาวชนเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วความคนร้ายก็เหมือนน้องชาลอตนั่นแหละมีข้อมูลเราหมดเลยเชื่อเขาเนี่ยในเวลาเพียงแค่8
ครับ
ชั่วโมงอ่ะสูญเงินซึ่งเป็นเงินปู่เงินย่าด้วยเงินเก็บอ่ะ3,400,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะทีนี้กลายเป็นอะไรคะคุณย่าเนี่ยเป็นฝ่ายมาปลอบใจหลานนะเพราะรู้แล้วว่าหลานทุกข์มากเลยนะคะ
เออ ครับ
ย่าเนี่ยโอบกอดหลานแล้วพูดแบบนี้ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้เดี๋ยวย่าเนี่ยจะกลับไปทำงานหาเงินเก็บใหม่
โอ
นี่ตบหลังเลยเพราะอะไรกลัวหลานจะคิดมากแต่ยังไงก็ฝากคุณตำรวจอยากให้จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้ไม่อยากให้มันไปหลอกใครอีกนะคะทีนี้เรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่คดีนี้นะคะ
้ ครับ
หลายคดีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันหลอกสำเร็จเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนเฒ่าคนแก่แล้วนะ
ครับ
ไปหลอกน้องๆเยาวชนน้องๆวัยรุ่นเนี่ย16 17โดนหลอกกันเยอะนะเพราะอะไรน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่คือบางคนเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือ
ไม่ดูข่าวเลย
ไม่ได้ดูข่าวแล้วทีนี้พอไม่ได้ดูข่าวเนี่ยถูกหลอกเนี่ยแต่เด็กๆเนี่ยเขาเล่นพวกแอปพลิเคชันใช้เทคโนโลยีเป็นเนี่ยเขาสามารถไปเอาเงินพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยไปโอนให้คนร้ายได้ไง
ครับ อ่ะเตือนกันไว้นะคุณผู้ชมนะ
เนี่ยโอ้บางคนนะไม่เป็นอันเรียนเลยเครียดจนซึมเศร้าเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ